สวัสดีซี่สุผู้ทุกคนครับผม ตอนนี้แอดก็จะมาเอาแนวทางของ เซียนตาทิพย์งวดวันที่2 พฤษภาคม 2567
มา
FC ถามมาหลาย มายามใดก็ฮอบงวดก้อนเป็นใดเขาบ่มาหาแหม มาหาไปเมื่อคอกไก่ก็ไป
เขาจะเลขวิ่ง
โอ้เลขวิ่ง
เลขว่าจาน
เออมาเอาเลขกันแล้ว เอาปูบ่อยู่บ่ เพิ่น บ่เพิ่น
เฮ็ดบุญวันสงกรานต์ครับ
เพิ่นมาเพ่นตัวอะไรก็
เฮ็ดบุญวันสงกรานต์ป้าป้า
โอ้ประปาวัดปู อ๋อ
เขาจะเลขวิ่ง
โอ้เลขจับคู่บ่เข้าอันบ่
บ่ค่อยเข้า
แต่เลขวิ่งเข้า
แต่
นี่ล่ะ FC
ได้อยู่เฮียนเหรอว่าได้อยู่
เอ้า
90มันได้อยู่
ได้ เอาคือได้90เลยบ่ได้ออก90
งวดก่อน
โอ้งวด90ได้อยู่ เอางวดมื้อนึงเพิ่นบ่ได้บ่
บ่
งวดมื้อนึงกันเลขมันออกสูงคักเนาะ งวดมื้อนึงให้วิ่งตัวไหนงวดมื้อนึง FC ถามหาหลาย อยากได้เลขวิ่งไหม งวดก้อนนั่น งวดก้อนให้วิ่งตัวใด
งวดออก
งวดมื้อนึงหั่น
79นะบ่
79กับ8 98
7 70บ่7กับ0
7กับ0น่ะ
7กับ
โอ้มา7มา7โอ้ยห้องหาว่าสันไปพุ่นคอกไก่พุ่น
0ว่าจะไปตัดผมบ้านดอนยาว
โอ้
ถึงเอาอันแหไปส่งน้องพร้อม
โอ้
ซั่นดอกหัวกะมาหนึ่งหั่น
โอ้ ยืมบ่แหหรือซื้อ
แหไปยืม
บ่ว่ามันแหซื้อเพิ่นขายศอกเท่าใดซั่นดอกแต่ว่าบ่แม่นเสียดแหดอก ถามเบิ่ง
ไปยืมของน้องมาไอ้
อืม
นั่นมาไอ้ตึกปลาเดี๋ยวเอาไปส่งเขา
ได้ว่าป้า
เอาบักเขือไปส่งพร้อมก็พอได้กินละตึกปลานิสา
โอ้ยแม่นละป่าได้สาเนาะของป่าขังไว้บ่แย่งเรา
ปลานิสาตึกปลาสา
เออ
น้ำมันก็แห้งพร้อม
เออเฮ็ดจังไดมันก็ได้อยู่แล้วป่าขังไว้ล่ะ
ตึกปลาสา
ตึก ป่าสาเจ้าของขังไว้แล้วเนาะ โอ้ยงวด
น้ำมันแห้งพร้อมน้ำขอด
น้ำหา ว่ามื้อนึงเห็นก็ได้
บ่เห็นกันกับปู่ย่าก็บ่เห็นกันซ้ำงวดที่แล้ว
เสียงรถอย่างมากเนาะ อย่าว่ารถไถนะ คือเสียงรถไถแท้
รถบักเขียงมันสิออกมาขี่บ่
สิออกมาพี่บ่
จังหวะ
เอ้า
เก็บรถบ่ของงัวมันทางลงหั่นนะ
แม่นบ่อ๋อ เอาบาดนี้เอาเดี๋ยวเขียนชื่อกัน
บ่ออกมาดอกในบ้านมันสิ
อืม งวดนี้เป็นจังไดงวดนี้ บุกบนล่างเนาะ
บนล่าง
บนล่าง บนล่างเกาวิ่ง
2 กับ 3
โอ้วิ่งสองกับสามสิ วิ่งสองกับสาม วิ่งสองกับสาม
นักไปทั้งสามนะ
โอ้แสดงว่าโอ้หนักสามเน้นสาม เน้นที่สามเด้อพี่น้องเอ้ย สองกับสามเดี๋ยวค่อยเบิ้งตัวเลข โอ้ ขีดกับว่าซื้อ จับคู่ได้บาทนี้ จับคู่
จับคู่มันก็สิมีอยู่
ลักสอง
24 27 28
สองสี่ สองเจ็ด สองแปด
นั่นละ
ลักสามบาทนี่
ก็สามใส่แบบเดียวกัน
โอ้แบบเดียวกันนี่ ก็สองสาม อ๋อโมแมนตัวสองสี่
24เอาแล้วมันว่า 34
เออสองสี่เอาแล้วบาทนี่ก็สามสี่
34 37 38
โอ้
แบบนี้
โอ้
เลขออกสูงหนึ่งหัน
เออแมนอยู่ เลขออกสูงคัก แต่ก็ซื้ออันนั้นอยู่ดิซื้อเลขติดเก่าอยู่ดิ ซื้ออัน
คนเล่นเป็นติดเก่าหลายอยู่นี่
เล่นซื้ออันนี้ก็ซื้อ93 95
คือการ495คือกัน
<laughs> ก็มาให้กัน
79บ่เอาว่ามันออกหนึ่งหันซะหรอกมันหัวก็ออกว่า
โอ้ย มันก็ดูพอเนาะ
ก็เลยบ่เอามันดูโพด
แม่นเขาเจ้าตัดทิมหลาย
ตัดทิมดอก
เออ เขาเจ้าตัดทิมหลายเลขเก็ดเก้า
ก็สิตัดทิม79นั่นเลขปูเพิ่นว่า มี4 5 6ก็เลยเอา 95ก็สิบ่เอาเกียร
โอ้ โอ้เล ขโอ้เลขปู456เลขติดเพิ่น
งวดนึงหัน
โอ้
บาดนี้โอ้มันต้องมีอยู่เลขปูมันก็มีหาตัวเดียวมันมี95ก็เลยเอาแต่95 79บ่เอาหนึ่งมันก็ถึงมันออกดู ย่านบ่มาเว้ากัน
แต่ว่า
ก็สิบ่ได้
2 กับ 3นี่ ถ้าบ่มักกันพ่อจับคู่ให้เฮาก็หาเลขมาใส่เอาเนาะ
หาเลขใส่เอา
หามาใส่เอามีตัวเก่ง
แต่ว่ามันก็มีกลับได้อยู่หั่น
บ่ก็กลับตัวนำล่ะ
เออ
เพราะว่าเลขบ่ได้ปักหลักเนาะ
บ่ได้ปักหลัก
ก็กลับตัวนำ
ก็ให้ติด2กับ3คันเล่นตามเลขติด
โอ้ตามเลขตีก็ติด2 กับ 3
สมมุติว่าเฮาได้6แม่นบ่ก็ใส่6 2 6 3ไป
โอ้6 2 6 3สิก็ได้
ก็ได้
แม่นแม่นแม่น
เอามาใส่ สมมุติว่าส่วนมากเขาประกอบบ่ค่อยแม่น
แม่น
มันมาเลขวิ่งสมมุติว่า
แม่นแต่ว่าเลขวิ่งแม่นอยู่เก่งอยู่เลขวิ่ง
เลขวิ่ง
แต่ว่าประกบบ่ปานใดเว้าง่ายๆเนาะยอมรับว่าประกบบ่เก่ง
ลางเที่ยมันก็มีมานำกันหันประกบบ่ถือก็ยังมี
โอ้เลขวิ่งนี่มานำกัน ก็คือ2 กับ 3นี่ก็มานำกันได้
มานำกันได้
เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ของเซียนตาที่เพิ่นให้แล้ว งวดที่แล้วก็เขาแตะเลขวิ่งแต่มากก็หาบ่พอดอกบ่พอเพิ่นหาตัวยาก บนล่างได้อพี่น้อง2 กับ 3เพิ่นให้เน้นที่3โอ้ กาดมันห่อนโทรศัพท์มันจากมั่ว ส่วนจับคู่กับ2 4 2 7 2 8ส่วนหลัก3กับ3 4 3 7 3 8พ่อเพิ่นว่าขั้นมีตัวดีๆตัวเด็ดๆนี่ก็เอามาใส่2 กับ 3ได้ คือมี5 กับ 6ก็เอามาใส่ได้6 2 6 2 หางสิเนาะ
26 25
ก็3 5 3 6ไปสิเนาะ
เรียนสั้น
ขั้นมีเพราะว่า3 2 8 3 8ก็จับให้แล้วนะ
อันใดตัวเด็ดมาต้องเอามาเขา
แม่น
ให้
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งกัน ลอตเตอรี่ก็มาล่ะ มาตอนวันที่20พุ่น
เออเริ่
โอ้
มขายกันนะ
อ่ะ เอาขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเนาะ ด้วยเรื่องเฮงสู่ผู้สู่คนมีเงินลงให้ลงหน้าตัว
เออ
สงกรานต์แล้วแล้วเนาะ แม่นว่าสงกรานต์แล้วแล้วก็มีเงินลงให้ลงหน้าซื้อปุ๋ยซื้อ พันธุ์ข้าวปลูกตัว
ค่ารถไถขึ้น
ค่ารถไถ และค่ารถหอดย่ามเจียวกับค่ารถเจียวแม่นบ่ล่ะโอ้หลายอย่างเนาะ มีเงิน2-3 หมื่นนี่บ่ได้ใช้แล้วเนาะ ซื้อปุ๋ย
บ่ได้ใช้เลย
ซื้อปุ๋ยค่ารถ
ปุ๋ยค่ารถไถนี่ บ้านคันเฮาสิ ซื้อรถไถเฮ็ดเองมันก็บ่คุ้มค่านามันบ่หลาย
บ่ แม่นเฮาบ่ได้ไปรับจ้างเนาะ
นาเฮามันเริ่มหน่อยไปหน้าเด่นบ่ได้หลายไปหน้ามันว่า
แม่นอยู่สวยไปหน้า
ตกลูกมาก็เดี๋ยวผู้ละ4ไร่5ไร่บาทมันก็ จ้างอย่างเดียว
สวยไปสวยไปเรื่อยสวยไปเรื่อย
ได้เยอะได้เยอะ
โอ้ยเกี่ยวหญ้าไปให้งัวบ่โอ้ยเพิ่นสิมาได้บ่ล่ะเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
ได้ได้ พ่วง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม มาได้บ่เนาะ
ได้ พ่วงนะ